รถดำนาพร้อมส่ง รถดำนา 8 แถว KUBOTA NSU87 เครื่อง 18 แรง 2 สูบ เชื้อเพลิงเบนซิน ชั่วโมงการทำงาน 425 ชั่วโมง ราคา 170,000 บาท ทีมช่างได้ทำการลองระบบทดสอบการขับเคลื่อนของรถดำนาทุกครั้ง หลังตรวจเช็คถ่ายของเหลวรอบคันแล้ว เปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุดทุกจุด ทางช่างจะนำรถดำนามาทดลองระบบเครื่องรถ และทดลองระบบหัวปักดำทุกครั้งครับ ว่ารถสมบูรณ์แบบพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าไหม ทางบริษัทตรวจเช็คระบบรอบคันให้ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทุกจุด พร้อมแปลภาษาไทยให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลย มั่นใจได้ว่ารถของท่านใช้งานได้สมบูรณ์ก่อนออกจากบริษัท มีสอนวิธีการใช้รถดำนาให้กับลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าท่านใดสนใจรถดำนา ติดต่อสอบถามได้ทางเพจ หรือติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ 0809419799 แอดมินเพจ หรือ 0816149462 คุณภนิดาขอบคุณลูกค้าทุกท่าน